ซุปมะเขือค่ะเพื่อนๆ เราโขลกไปแล้วเราใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วเนาะใส่ชูรสใส่น้ำปลาเรียบร้อยแล้ว เพนจะใส่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ จะมีผงดาชิญี่ปุ่นค่ะ ผงดาชิก็คือผงผงปลานี่แหละค่ะ ถ้าบ้านเราเขาก็จะใส่เนื้อปลาทูเนาะแต่ที่นี่ง่าย ๆ ดีค่ะ ใส่อย่างเงี้ยอร่อยมากนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่อยู่ในญี่ปุ่นที่มีเนาะผงดาชิเนาะแล้วก็จะมีหอมซอย มีสะระแหน่แต่ว่าเพนจะใส่ผักแพรวลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะหอมมากแล้วก็ใส่ผักชีนี่แหละผักชีเนาะจ้ะปาดลงไปเลย นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักลงไปหมดเลย แล้วเราก็มาใส่ผงปลาคลุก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 ไม่ต้องอ่าโขกแรงเนาะเดี๋ยวผักเราจะช้ำเนาะนี่ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ซองหนึ่งพอดีเลยแล้วก็คลุกคลุกคลุกเลยละค่ะ ออกมาอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ นัวมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ นี่ นี่น่าทานไหมคะเพื่อนๆ โอ้ยหล่นถ้วยหล่นถ้วย เอาแค่นี้ก้อนเนาะหล่นถ้วย นี่ ซุปมะเขือเราค่ะ ซุปมะเขือจ้า พี่น้องจ้าซุปมะเขือนี่มีส้มตำด้วยนะคะ แต่ไม่มีที่วางจ้า มาแอบกินอีกแล้ว บ้านตัวเองก็ได้แอบกินอีกแล้วค่ะ วันนี้เจ้าที่อยู่อยู่ในบ้าน พ่อบ้านเพิ่นเหม็นปลาร้าได้เลยมาแอบกินจ้า ซุปมะเขือเราใส่ผงปลาญี่ปุ่นอร่อยมากเลยนะคะ ผงอ่าเขาเรียกผงปลาแห้งแม่ดาฉีแม่จ้าพี่น้อง ซุปมะเขือจ้า อืม กินกับไปผักแพรว ชอบมากเลยผัก วันละพายิ่งเข้ากันมากเลยนะคะเพื่อนๆ กับซุปมะเขือ วันนี้ก็จะรีบๆอีกนะคะ เพราะว่าจะรีบไปรับลูกสาวค่ะ ก็จะกินแบบฟ้าวๆด้วยจ้า ขอโทษขออภัยด้วยจ้ากินไม่สวยงามเด้อ อืม อืม ขาดเพื่อได้กับส้มตำอีกคือเก่าจำห้อมมะละกอเยอะมากเลยค่ะ อืม แซ่บหลาย ไหนล่ะหามะระก็มะระของชอบ มะระกินกับซุปมะเขือเข้ากันปะเนาะบ่เคยกินเนาะกับซุปมะเขือลองลองดูลองดู อืม เราเป็นคนชอบมะระ เพนชอบมากมะระเข้าหมดจ้ะ <laughs> อืม อร่อย แซ่บหลายแซ่บล้นเหลือ จ้า กินมันไหนก็แซ่บมันนั้น ต้มตำเหลือตั้งสามลูกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้อีกสองอาทิตย์ปุแล้วสามลูกเนี่ย <laughs> อืม ไปชะพูประทันที่เห็ดแหนม ยังไม่ได้ทำแหนมมากินด้วยเลยจ้ะ ต้องไปหาเนื้อหมูแดงเนาะมาทำแหนมกินกับใบชะพูเนาะแซ่บๆเนาะจ้ะ อืม เผ็ดอย่างน้อยเผ็ดส้มตำ ซุปมะเขือทำไม่เผ็ด อืมอร่อย ซุปมะเขือเพนก็ใส่ผักแพรวใส่สะระแหน่ลงไปเลยใส่หอมเยอะๆ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆใส่ผงปลาถ้าเราอยู่ที่นี่เนาะบางวันก็มีปลาทูบางวันก็ไม่มี ใส่ผงดาฉีผงปลาแห้งญี่ปุ่นน่ะผงผงปลาคัตสึโอะเนาะ อร่อยมากเลยค่ะนัวนัวจ้ะ จับได้ มะเขือกินกับมะเขือกับเข้ากันเด้อจ้าเนี่ยซุปมะเขือกินกับมะเขือ อืม ได้ได้ แต่สู้ใบโหระพาไม่ได้ค่ะ โหระพากับสะระแหน่เลิศที่สุด ในบรรดาซุปมะเขือเนาะ อืม ถ้าใครบอกอ่าคอมเมนต์มาได้นะคะกินกับผักอะไรที่เข้ากันมากที่สุด เพื่อนๆชอบผักอะไรที่กินกับมะเขือ ชอบมากที่สุดคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ส่วนเพนน่ะ สะระแหน่กับ อ่าใบโหระพาค่ะ อืมอืมกินจนได้ดูดเนี่ย <laughs> แซ่บมาก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แขนเขาแล้วจะจะไปกินน้ำจ้า <laughs> บ๊ายบาย